หน้าได้สรุปสถิติอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ครับ เรื่องของ การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2558 ปีนี้นะครับ สรุปตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาจนถึง วันที่ 5 วันที่ 4 นะครับ มกรานะครับ ก็มีการเกิดอุบัติเหตุขึ้น 45 ครั้งแล้วนะครับ ก็บาดเจ็บ50 นะครับ แล้วก็เสียชีวิต 4 ราย นะครับ ก็ยังถือว่าต่ำกว่ากับปีที่แล้วอยู่นะครับ
ค่ะ
ในส่วนนี้ ในเรื่องของการที่ทางหน่วยงานเนี่ยดำเนินการก็คือมีการตั้งจุดตรวจ หลักเนี่ย34 จุดทั้ง 17 อำเภอนะครับ มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่ วันละ 1,055 รายต่อวันนะครับ ต่อกะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมี จุดบริการพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับ 1,053 จุดนะครับ จุดละ20 คนนะครับ ดังนั้นเรามีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งกระจายไปครบทุกอำเภอนะครับ เพื่อที่จะบริการแล้วก็ ให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อความปลอดภัย
ค่ะ
นะครับ
สาเหตุหลักของอุบัติเหตุที่สุรินทร์เกิด
แล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยสาเหตุหลักๆ ก็คือยังเป็นเรื่องของ ถ้ารถก็คือยังเป็นมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับ มอเตอร์ไซค์อยู่รองลงมาก็จะเป็นพวกปิกอัพนะครับรถปิกอัพ
ค่ะ
นะครับ ส่วนในเรื่องของการเกิดนี้ก็คือหลักๆก็คือเป็นการเมาสุรา
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ขับรถโดยประมาท นะครับ แล้วก็อันรองลงมาก็คือความเร็ว
อืม
อันนี้ก็ ทั้งหมดเนี่ยทำให้เกิดอุบัติเหตุ ค่อนข้างจะ เยอะแล้วก็มีความรุนแรงนะครับ
ค่ะ
ก็คือโดยเฉพาะความเร็วเนี่ยพอเกิดขึ้นเนี่ยส่วนมากก็จะเสียชีวิตนะครับ เพราะว่า